ที่ยี่สิบสาม ออกไม่ เก้าคำจะทำพิธี ยกเสาเอกเสาโทปลูกบ้าน ลูกให้หลานอยู่ให้ค้ำให้คูนให้ร่ำให้รวย ตามประเพณีธรรมเนียมอีสาน
อยู่เย็นเป็นสุขได้อืม
เครื่อง
ยามเขามาอยู่ลูกหลานก็ได้มีความสุขความเจริญ
ว่าท่านได้ยก แต่งเครื่องนี่ซื้อว่าท่านได้ยกแต่ทำพิธียก มีขึ้นมีคำมีทอง มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอาหารของหวานของข้าว
มันถอได้เทียบป้าเลยได้ บ้านจะอึดเอึดซะ คุณมันว่ามากลางป่า
แล้วพุทธกลาง คนเรื่องสีสันวันดี ได้ดวงมี หัวกัน เท่านี้เท่านี้เท่านี้
ว่าแม่ตัวนี้บ่จ้ะ
นั่นเอง เสาแหกตัวนี้เสาควร
คุณวิธีสิหรือว่า
ที่ยี่สิบสาม ออกไม่ เก้าคำจะทำพิธี ยกเสาเอกเสาโทปลูกบ้าน ลูกให้หลานอยู่ให้ค้ำให้คูนให้ร่ำให้รวย ตามประเพณีธรรมเนียมอีสาน
อยู่เย็นเป็นสุขได้อืม
เครื่อง
แง้มเขามาอยู่ลูกหลานก็ได้มีความสุขความเจริญ
ว่าท่านได้ยก แต่งเครื่องนี่ซื้อว่าท่านได้ยกจะทำพิธียก มีเงินมีคำมีทอง มีเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอาหารของหวานของข้าว
เครื่อง ทำพิธีตั้งเสาเอกเสาโท
ยกบ้าน สันวันดีมื้อนี้วันที่หยังว่า
มี
อันมามอบของคำของคุณให้เด้อแหละเอ้ยนี่เด้อ
ที่ ที่เศร้าสาม
บ่ให้อึดให้อยากได้เฮือนตูน่ะอืม
เว้าศูนย์
มีของหวานของข้าวมีเงินมีทองโอ้ย จนจากเหลือทงเหลือไทยพุ่นแหละเอ้ยจนออกมากองให้เบิ่งหั่นแหละนี่
ยก เสาเอกเสาโท เสาแหกเสาขวนโบราณเอิ้น
บ่บ่แม่น
มีเสาโท เสาโทเด้อ
เงินเก้ากำค่ำเก้ากลุ่มนี่เอาบ่
บ่
เอาอยู่ซุ่มกินเย็นนี่เนาะ
อ่า
ช่วงเย็น
มีความเจริญ
อันนั้นเรือนไผน่ะแม่ย่า
เงื่อนเขาเจ้าอยู่มือ
เขาเจ้ามาซื้อบ่
แม่ ซื้อแต่เฮิงกำลังมาเฮ็ด
บ่
มาเทียบเลยยกเลย
เอา
เอา
เอาเข้ามา
พลิกพลิกพลิกเออนั่นแหละ เอาหนึ่งสองอึ๊บ
ยก
เอาลงไปลงไปลงไป แต่งเลย แต่มันอยู่ได้
เอาวนเอาไม้มาใส่แล้วใส่ข้างหลัง
ไม้มาพูด ขยับตรงนี้ ให้ปอกอยู่ในสี่เหลี่ยมพอดี เออโอเค
ข้านมันถึงบ่สูงปานใดเด้
แม่
มา
พิธี
เดี๋ยวเดี๋ยว
ยกเสาเอกเสาโท
มา หมูหมูสีขี้จี้หางนางเอาบ่ไม่เอา
อ๋อ
เอา
หมูสี ขี้หางนางบ่เนาะ
ไม่เอา
เอา งาไม่ตากถุงเงินถุงคำสิมาหอยนี่เนาะ
คือข่อยสิมาโฮมเออเอาตัวนั้นแล้ว
หอยมาโฮมเอาหนึ่งมือเนาะ
เอา
เออ
เอา
อ่ะยก มา
จับเฮ้ยยกบ่ได้ก็จับผู้หญิงอ่ะ
เอาเทลงไปเทลงไป
ให้มัน
หนึ่งเอาเอา
มันพูด
เอา
เอา
เอาเอา
เอา
พูดเด้
คำคูณคำคูณ
อ
พิธียกเสาเอกเสาโทเด้อ
เอาลวดเอาลวดเดี๋ยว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 เพชร
ปานสิบ่ไปหากัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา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 เล็ก
ไปอยู่
เอาเอาตัวเหล็กปิดขยับขยับ เออ
อันนี้คือเสาเอก
ไป เออ ไปอีก เออ ให้มันได้ center ด้วย จับจับข้างล่างเลยจับ จับให้มันได้ center เอาผมจับให้
มาหาเจ้า
อย่าอย่าดึงตะแกรงนี่เออดึงดึงเสาหน่อย ให้มันอยู่ในสี่เหลี่ยม เอาโอเคผูกก่อน ดึงไม้มา ไม้ตรงนี้มา มาพาดนี่เลยพาดเสียบเข้ากลางนี่ เสียบเข้ากลาง เดี๋ยว
เออ
เอาจับขึ้นไป
อือ ๆ
ไปอีกตัวหนึ่งไปทางโน้นป่ะ
อันนี้เครื่องไหว้ เครื่องเซ่นเจ้าที่
มัดมัดทุกขาด้วย ไอไอตัวตัวริมนี่ทะแยงมาหาเหลี่ยมนี่ด้วย เพชร น่ะริมรถน่ะทะแยงมานี่ขามันน่ะ ปักมาเลย ใต้เบาะ ข้างล่างเลยข้างล่าง เอามาทางนี้ก็ได้เอามาทางนี้
ทับหัวพ่อใหญ่ซะล่ะ
ไม่ต้องตำก็บ่ลงแล้วตายตำ
ดึงมาพยายามดึงมาขา ที่มันงัดออกมา
อู้ไปถือหัวไปไงเด้อ
งัดขาตัวนี้ออกมาให้ได้เป็นสามเหลี่ยมนะให้มันอยู่ในมุม
ไปหาตัดไม้ยูคาบัดนี้มันห่ำมันจัง
ค้อนมาเราได้ให้
บ่หนัก
หนูไปเอาค้อนมาเลย
พ่อใหญ่
พูดลงยังหน่อยนี่ก็ได้
หยิบขวดมาให้ได้พ่อใหญ่เอ้ย
ยกพูดลงหน่อย
กระแทกลงไปกระแทกลงไป อ่า
เจียเจียไป
อ่ะตีมาตีขามาตี เออให้มันถึงแนวไอ้ตัวปุกมันก็บิดออกมาได้เลย งัดออกมามัน เออ นั่นแหละ เอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเออนั่นแหละเอามาอีกนั่นแหละพอ เดี๋ยวมัดเลย มัดเป็นตัวเลย จับไปได้บูเดี๋ยวตอก
ไปยังโอ้โห ยามบ่วงยามหลวง หลวงหลวง ขายแพงก็สิเจออีกแล้วขายก็เจอนั่น ทำ ทำขวดน้ำสองตัวเราหกหกบาท โอ้ผู้ที่เฉยร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ ขายแพง
ตลาดเขาเนาะอ่ะเนาะ
ไปเมื่อแล้วข้าม เห็นเขาเขาไปก่อนแหละ มันว่าจักมันบ่รู้จักเห็นเนาะ ก็ต่อวางขานี่นะ ร้อยว่าหกร้อย
มาก็เป็นหลายอยู่ว่าไม่ยากมาคือต่อจ้ะ
มันรถได้รถงาม
บ่